สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะ วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบนะคะ ทุกคนก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 27 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 27 ค่ะจะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 9 และ 8 รอบเช้ามา 4 0 3 2 6 หลุดนะคะทุกคน โอ้หลุดบอกพี่น้อง โอ้มา 2 เข้าคู่ 2 6 นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลข 0 รอบบ่ายให้ 9 และ 8 มา 9 9 7 3 2 นะคะทุกคน เข้าเด่น 9 เข้าคู่ 9 7 7 9 นะคะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุด นะคะทุกคนเมาไปต่อรุ่นต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 28 นะคะทุกคนใจก็ขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิม ถ้า FC ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านพี่น้องคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ช่วงไหนที่เข้าก็ตามต่อได้เรื่อยๆ ช่วงไหนที่หลุด FC ก็สังเกตเอาบ่ต้องตามเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีช่วงเข้าช่วงหลุดพี่น้อง ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันอย่างที่ว่านะคะทุกคน สำหรับวันที่ 28 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ 4 และ 3 เรามาดูความน่าจะเป็น 4994 4884 4114 4664 4004 4774 3443 3993 3883 3663 3113 3223 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็น 9449 9339 9119 9669 9779 98 89 8ค่ะ 84 48 83 38 86 68 81 18 87 78 82 28นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 43 98นะคะ 49 94 48 84 34 43 39 93 38 83 9กับ8รอบบ่าย 94 49 93 39 98 89 8ค่ะ 84 48 83 38 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกท่านขา ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือรอบละ4คู่ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่น เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่6และ1เบิ้ลประจำวันคือ66และ11เลข6กับเลข1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า4และ3เด่นประจำวัน6และ1เป็น46 64 41 14ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ3ค่ะ36 63 31 13 9กับ8รอบบ่ายและ6กับ1เป็น96 69 91 19 8 8 6 6 8 8 1 1 8นะคะทุกคนค่ะ เป็นจังไดแน่พี่น้อง มักก็ตามโตค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้านะคะทุกท่านคะเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน ถ้าท่านชอบตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ ท่านสามารถ จับคู่ใหม่ได้เลย แต่ท่านไม่ชอบทั้งสองอย่าง ท่านก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 28 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆสุขทุกคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ